อัปเดตการให้ความช่วยเหลือประชาชนเตรียมรับสิทธิ์กันได้เลยนะคะ เดือนกันยายนไปจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ใครจะได้รับบ้างและได้รับคนละเท่าไหร่ ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ การช่วยเหลือจากทางภาครัฐมีอีกแล้วนะคะ คราวนี้นะคะเราจะได้รับสิทธิ์กันตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนถึงเดือนธันวาคมเลย เรียกได้ว่า สี่ เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ เราก็จะยังได้รับการช่วยเหลือกันอยู่ค่ะ มาตรการนี้นะคะก็เป็นไปตามที่ประชุมคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ มีมติเห็นชอบค่า เอฟ ที เรียกเก็บจำนวน หกสิบหกจุดแปดเก้า สตางค์ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ จากการประชุมนี้ส่งผลให้ค่าไฟเฉลี่ยงวดเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนธันวาคม ปรับลดลงจากงวดปกติปัจจุบันนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงสิงหาคมจาก สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วย เหลืออยู่ที่ สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยนะคะ ลดไป ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยนั่นเองค่ะ โดยมีผลตั้งแต่รอบบิลเดือนกันยายนนี้นะคะ ค่าไฟลดต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ สี่ เดือนค่ะ และก็ฝากย้ำเตือนนะคะ ใครที่เป็นผู้มีสิทธิ์นะคะ ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมค่ะ ไปลงทะเบียนรับสิทธิ์การช่วยเหลือเป็นส่วนลดค่าน้ำค่าไฟกันได้ที่การประปาและการไฟฟ้าใกล้บ้านได้เลยนะคะ โดยส่วนลดค่าไฟนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท ส่วนลดค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาท รับกันทุกเดือนที่ใช้น้ำและใช้ไฟตามเกณฑ์นะคะ เดือนไหนใช้เกินเกณฑ์ก็ไม่ได้รับนะคะ เป็นส่วนลดมาให้แล้วในบิลค่าน้ำค่าไฟไปเช็คกันได้เลยนะคะสำหรับรอบอุทธรณ์สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ใครยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตน รีบไปยืนยันตัวตนกันได้นะคะ ในรอบนี้ก็จะเป็นรอบวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมไปจนถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนะคะ พร้อมรับสิทธิ์เริ่มใช้ในวันที่ หนึ่ง กันยายน รับวงเงินซื้อสินค้าย้อนหลังเฉพาะกลุ่มที่อุทธรณ์และยืนยันตัวตนในช่วงเวลารอบนี้เท่านั้นนะคะมีใครเป็นผู้ยื่นอุทธรณ์แล้วผ่านนะคะ เริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมานี้บ้าง ได้รับวงเงินย้อนหลังจริงหรือไม่นะคะ มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังหน่อย ใช้ซื้ออะไรกันไปบ้างนะคะ มาบอกกันได้ มีความคิดเห็นอย่างไร พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ และฟังมาถึงตรงนี้ค่ะ ฝากกดแชร์ออกไปด้วยปุ่มแชร์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ส่งต่อข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กับคนที่เรารู้จักได้เลยค่ะ ใครมาดูเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ